วันนี้มาอยู่กับสายครับ สายแต่ละแบบใช้งานแตกต่างกัน แล้วก็สายเล็กสายใหญ่เนี่ยมันมีผลต่อเสียงไง สายลำโพงแท้ สายลำโพงธรรมดา หรือสายลำโพงปลอมเนี่ยมันแตกต่างยังไงครับผมครับสายสัญญาณก็เหมือนกันครับ แบบราคาถูกเม็ดละ 5 บาท เม็ดละ 10 บาท เม็ดละ 600 700 เม็ดละพันเม็ดละหมื่นมันแตกกันยังไง มันแตกต่างกันยังไงครับผมครับ รู้ไหมครับบางบ้านสายลำโพงเป็น 10 ล้านนะครับ ผมไปดูคลิปมา โอ้โห เฉพาะสายลำโพงครับเส้นเดียว เส้นเป็น 10 ล้าน งงมากครับผมครับ ทีเนี้ยเราก็มาอยู่กับสายสัญญาณ CM ครับ CM เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสายสัญญาณที่เราเลือกใช้ในระบบงานเพลงของผมมากพอสมควรครับไปะมาชมกันครับผมครับ มาครับทีนี้ผมก็พามาอยู่กับสายไมค์ครับผมครับ ทุกคนเห็นไหมสายไมค์ทำไมมีราคาถูกราคาแพงครับผมครับเนี่ยสายพวกนี้ก็ถือว่ามีความสำคัญและแตกต่างกันมากครับผมครับสายไมค์ก่อนครับสายพวกนี้เราได้แต่ต้องมากที่สุดครับผมครับแต่ก่อนเนี่ยผมซื้อสายครับดูไมค์ครับไปยังไงครับผมครับโอ้โหไม่เสียเขาครับวะเปิดขึ้นมาครับเห็นไหมครับสายสัญญาณไมค์จะเป็นอย่างนี้ครับผมครับด้านข้างเนี่ยเห็นไหมครับนี่คือสายกาวนะครับนะครับด้านข้างครับนี่คือสายกาวครับสายกาวคืออะไรครับเนี่ยสายกาวตัวเนี้ยมันจะไปเกาะกับ EP 2 ที่ว่าสายกาวที่เป็น3ขาครับสายเส้นเนี้ยก็จะไปรวมเขาด้วยนะครับผมครับและสายเส้นเนี้ยทำไมจะเป็นอย่างเงี้ยทำไมถึงถักเงี้ยอยู่กับสายสัญญาณนะครับเพราะว่ามันกวนสัญญาณรบกวนครับเวลาวิ่งไกลๆนั่นเองครับผมครับเห็นไหมครับสายไมค์ ราคาถูกหน่อยครับเวลาวิ่งประมาณ 50 เมตร 100 เมตร จะมีเสียงจีเสียงฮัมจะมีการ delay ของเสียงครับ เช่นพูด test เนี่ยก็เสียงจะไปถึง mix แล้วเนี่ยก็ใช้เวลามากพอสมควรครับ แล้วทำไมต้องมีสายแพงขึ้นมา เพราะว่าเขามาแก้ปัญหาตรงนี้นั่นเองครับผมครับ แล้วก็ต่อมาคือนะครับเรื่องของโอห์มครับผมครับ สายไมค์เนี่ยหรือสายอะไรก็ช่างสายลำโพงเนี่ยถ้ายิ่งยาวเนี่ยจะมีโอห์มมาเกี่ยวข้องกันทีครับผมเอาง่ายๆมีโอห์มมาปุ๊บก็เท่ากับดอกลำโพงหนึ่งดอกอยู่ในสายลำโพงครับผมครับโอห์มขึ้นปุ๊บหนึ่งละ power ปล่อยวัตต์ไปเต็มที่2ละเวลาเราพูดไมค์ครับก็มีการเฉื่อยอยู่ในสายนั่นเองครับผมครับแกะมาแล้วกาวกันไปเมื่อกี้เนี่ยมาใหม่ครับเอากาวกลับมาที่เดิมอีกเอากาวออกครับเห็นไหมเอากาวออกปุ๊บแค่นี้พอเห็นไหมครับมีใยอีกเห็นไหมครับเนี่ยเขาเรียกว่าใยกันเสียงอีกครับใยกันเสียงรบกวนเห็นไหมครับเดี๋ยวจะเป็นออกสีออกขาวๆจะเป็นสีเงินคล้ายๆโรงเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยสายครับเนี่ยผ่านไปแล้วครับก่อนจะผ่านด่านไปถึงแสงยานได้เนี่ยก็ถือว่าเยอะพอสมควรครับผ่านเข้ามายังมีได้ครับเห็นไหมครับมีได้หรือมีเชือกครับตัวนี้ทำอะไรรู้ไหมครับผมครับทำไว้เวลารถเหยียบเวลารถคนเหยียบเนี่ยสายตัวนี้จะไม่มีปัญหาครับผมครับเห็นไหมครับผมปกป้องสายสัญญาณ2เส้นนี้ดีมากเลยนะครับเห็นไหมครับเนี่ยปกป้องดีมากเลยนะครับเพื่อไม่ให้สายสัญญาณเส้นนี้ มีปัญหาหรือขาดนั่นเองครับสายสัญญาณเส้นนี้ก็อยู่ที่อีก3ก็คือแดงอยู่2ครับผมครับเนี่ยขาวอยู่3กาวอยู่1เห็นไหมครับความแตกต่างของสายสัญญาณมาถึงนี่เลยครับผมครับปกป้องดีมากสำหรับ2เส้นนี้เพราะว่า2เส้นนี้คืออะไรครับ2เส้นเนี่ยคือสัญญาณที่ออกไปหาลำโพงเราครับจะกี่จะฮัมเนี่ยตัวนี้ก็ถือว่ามีส่วนสัญญาณจะแรงจะเบาเนี่ย2เส้นนี้ก็มีส่วนครับผมครับถ้าสายเนี่ยขาดไปเนี่ย รับรองว่าไม่จบงานแน่นอนครับผมครับสายครับทีนี้คุณภาพสายก็ถือว่ามีระแบบอย่างเนี้ย เมตรละ 50 บาทครับผมก็สามารถเข้ามาเลือกชมได้สำหรับสาย CM ก็ถือว่าเป็นสายที่อ่อนนุ่มมากเลยนะครับเดี๋ยวสายมีหลายแบบครับบางสายก็แข็งครับบางสายก็นิ่มนะครับผมครับมีหลายสีให้เราเลือกครับสีดำสีแดงสีเหลืองถือว่ามีครบทุกสีครับผมครับต่อมาครับมีอีกอะสายเดี๋ยวผมดูก่อนสายอะไรแล้วมาอีกหนึ่งสายครับผมครับสายนี้ก็ใช้งานได้หลายแบบครับหลายคนก็เจอครับสายเปิดเพลงโทรศัพท์เนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับผมข้างในนะครับผมครับแล้วแต่ละยี่ห้อเหมือนกันครับบางยี่ห้อก็เส้นละ100ครับผมครับบางยี่ห้อก็200 300ครับหรือใครอยากทำเองอันเนี้ยเท่าไหร่เนี่ยเมตรละเท่าไหร่เนี่ยเมตรละ55 บาทครับผมครับ55 บาท 1 เมตร หัวแก๊กอีกก็ตกเส้น100กว่าบาทแต่ถ้าซื้อสำเร็จรูปประมาณ200กว่าบาทเลยครับมันก็ต่างกันตรงนั้นทีนี้พวกเนี้ย มันจะเป็นสาย mono นะครับเนี่ยสาย mono เห็นไหมครับเนี่ยสาย mono เพราะว่ามีเส้นเดียวครับเห็นไหมครับมีเส้นเดียว สายแดงเส้นเดียวแล้วก็สายกาวเลยครับฝั่งเนี้ยก็เป็นสายสีขาวครับแล้วก็สายกาวครับผมอย่างอันเนี้ยเห็นไหมครับจะมี3เส้นเห็นไหมครับมี3เส้นเห็นไหมครับอันนี้3เส้นอันนี้ก็อย่างละเส้นเห็นไหมครับเนี่ยอย่างละเส้นเห็นไหมครับคืออันเนี้ย จะเข้าระบบ mix ของเราซ้ายขวาได้สามารถแบ่งสัญญาณซ้ายขวาได้เหมือนกันสำหรับนี้อยู่กับพวกตระกูลสายเปิดเพลงโทรศัพท์ของเรานั่นเองครับผมครับ โอ้โหสายนี่ก็ถือว่าเยอะมากเมื่อกี้เนี่ยอยู่กับสายไมค์ทีนี้ขยับมาสายลำโพงครับโอ้โหสายลำโพง CM เนี่ยก็ถือว่าไม่ธรรมดาครับขยับลงมาข้างล่างครับมาอยู่กับสายลำโพงครับสายลำโพงก็มีหลายแบบครับบางคนก็เอาสายไฟไปทำครับบางคนก็ VCT ไปทำครับผมครับนั่นแหละคนละราคากันทีนี้สายลำโพงจริงเนี่ยก็อีกราคาหนึ่งถามว่าเสียงแตกต่างกันไหมเสียงเนี่ยถ้าฟังไม่ละเอียดเท่าไหร่เนี่ยก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่แต่ความแตกต่างคือโอห์มที่หล่นในสายเองครับเช่นละอันเนี้ย100 เมตรอาจจะไม่โอห์มเลยก็ได้ครับผมครับแต่ถ้าสายไฟ100 เมตรจะมีโอห์มตกหล่นในสายอีก 1-2 โอห์มเนี่ยมีโอห์มปุ๊บก็เหมือนกับสายไมค์ครับผมครับมีการหน่วงของ power แล้วก็ power เราทำงานเต็มที่ด้วยแล้วก็ลำโพงมีการเฉื่อยได้นั่นเองครับแต่พวกนี้ก็ถือว่าเป็นสายลำโพงจริงครับโอห์มตกหล่นในสายจะน้อยลงแล้วก็การนำเสียงก็จะดีกว่าเหมือนกันครับผมครับต่อมาครับสายเลยครับผมครับ นี่ก็สายลำโพงเหมือนกันครับนี่ก็เป็นมีหลายแบบสายลำโพงครับแบบ2คอเห็นไหมครับแบบ2คอนี่เขาเรียกว่าแบบ2คอนะครับผมครับแล้วก็เห็นไหมครับสายลำโพง CM เนี่ย ตัวนี้ก็จะดีมากครับผมครับนำเสียงสัญญาณได้ดีมากสำหรับตัวนี้ครับผมครับส่วนนี้เขาเรียกว่าสาย4คอก็มีหลายเบอร์ครับอยู่ที่เราเลือกใช้นะครับผมครับอันนี้ เบอร์4คูณ 1.5 ตัวเนี้ย หาไปเจอได้เป็น2คูณ 1.5 เห็นไหมครับ4คูณ 1.5 กับ2คูณ 4.5 เห็นไหมครับ2คอกับ4คอนั่นเองครับอันนี้สายภายนอกนะครับผมครับสายภายในเห็นไหมครับ ก็จะมีหลายแบบสายภายในครับอันนี้เขาเรียกว่าสายภายในคือเดินในตู้นะครับผมครับในตู้เนี่ย ผมก็เลือกใช้สายพวกนี้เข้าไปเดินครับราคาไม่ธรรมดานะครับสายในตู้ครับอย่างอันเนี้ย50 บาทครับเคเบอร์ 1.5 ครับถือว่าแพงมากผมเดินในตู้เบสเบอร์ 2.5 ก็เกือบ100ครับสำหรับ1เส้นตัวเนี้ยสายไฟไปแล้วสายลำโพงไปแล้วต่อไปอะไรครับผมครับสายไฟไปดูสายไฟกัน เห็นไหมครับ สายไฟครับ ปึ๊บ ปึ๊บ3เส้น ทำไมถึงมี3เส้นครับ ก็เหมือนกับสายสัญญาณนะครับนี่ สายสัญญาณทำไมถึงมี3เส้นเหมือนกันครับหลักการทำงานเหมือนกันนะครับผมครับแต่ทำงานคนละแบบนะครับผมครับอันเนี้ยอาจจะเป็น L1 หรือนิวตันครับผมครับแต่เนี่ยสีเขียวเนี่ยก็คือกาวนะครับผมครับกาวชุดเนี้ยที่ผมว่าปลั๊กไฟ3ขาเนี่ย สายสัญญาณเราอย่างเงี้ยมันก็ไปอยู่ด้วยกันอย่างนี้นะครับในระบบจริงอยู่อย่างนี้เลยนะครับผมครับเพราะว่าสายสัญญาณทุกตัวเนี่ย ต้องลงโครงนั่นเองครับผมเห็นไหมครับถือว่าเป็นตัวสำคัญมากครับผมครับสายไฟ ก็เปรียบเสมือนกับท่อน้ำของเราครับชุด PA อย่างใหญ่ครับ8x8 สายแค่นี้ มันก็ไม่สามารถเติมระบบไฟได้ทันครับทำให้เสียงมันอึ้งได้แล้วเสียงไม่ดังได้ครับผมครับก็ได้นำตัวเนี้ยสาย3ขาครับมาชมกันว่าราคาเท่าไหร่ครับผมบอกเลยว่าแพงแน่นอน55 บาทเห็นไหมครับแตกต่างกันเยอะครับผมครับอย่างสายยกขดก็เหมือนกันครับถ้าสาย225ยกขดเนี่ย 3-4 พันครับแต่ถ้าสายเป็น3คอเงี้ย2 ถึง 3 เท่าครับผมครับผมซื้อไปแล้วครับผมอยู่เนี่ยในการทำปลั๊กไฟครับต้องใช้สายไฟ3ขาครับทีนี้ก็มีหลายเบอร์ครับนี่เบอร์ใหญ่ก็มีฝั่งนี้ครับนี่เขาเรียกว่า สายเบอร์ใหญ่ขึ้นมาครับเนี่ยครับอันนี้ก็อยู่กับพวกตระกูลปลั๊ก cover ของเราที่เข้าตู้โหลดนะครับเข้าตู้โหลดเราก็น่าจะใช้สายนี้น่าจะดีครับ3ขาไปเลยครับผมครับ ถือว่าดูดันไปเลยสำหรับระบบสายไฟอย่างนี้ก็ถือว่าน่าจะแพงอยู่นะครับผมครับสายเบอร์ใหญ่ราคาก็จะแพงขึ้นหน่อยนั่นเองครับเห็นไหมครับว่าสายสัญญาณเนี่ยมีความสำคัญ กับระบบเสียงเรามากครับผมครับบาง preset บางตัวเนี่ยสายสัญญาณเนี่ย เกือบล้านเลยนะครับผมครับเป็นล้านก็มีครับผมครับอย่างบนรถแห่หนึ่งคันเนี่ยก็ถือว่าใช้สายสัญญาณเยอะมากพอสมควรครับผมครับผมแล้วก็สายสัญญาณเนี่ยมีผลต่อเสียงทุกอย่างหรือว่าเป็นสัญญาณรบกวนเนี่ยสายสัญญาณพวกนี้ก็จัดการได้หมดถ้าเป็นสายดีหน่อยครับผมครับหรือว่าเป็นความใหญ่ความเล็กครับแล้วก็การเลือกใช้งานที่ถูกวิธีก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับสายสัญญาณสายลำโพงหรือสายไฟครับผมครับโอเคครับผมครับก็ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่อีกหนึ่งปัญหาที่หลายคนมองข้ามสำหรับตระกูลพวกสายพวกนี้ครับผมคุณครับผม